สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้าน สายตรีสีเหนือนะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาดูต้นยางนานะครับ อายุ ห้า ปีนะครับ ที่ ชาวบ้านได้ปลูกไว้นะครับ ที่บริเวณข้างสระนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของ ของส่วนรวมนะครับของหมู่บ้านนะครับนี่ครับจะมีสระใหญ่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ท่านอดีตกำนันนะครับ ท่าน ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วนะครับ ท่านได้ริเริ่มนะครับ แล้วก็พาชาวบ้านปลูกไว้นะครับ ความคาดหวังของท่านก็คือ อยากจะให้ชาวบ้านมีป่านะครับ เอาไว้หาเห็ดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้นะครับ ที่เป็นต้นยางนาอายุ ห้า ปีนะครับคุณผู้ชม สังเกตดูใกล้นะครับ ก็จะมีการตัดแต่งกิ่งนะครับ สวยเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัดแต่งกิ่งแบบทำให้เรามองไปนี่แบบเป็นทิวเป็นแถวนะครับ ระยะในการปลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะถี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ระยะอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งนะครับนี่ นี่ครับ ในแถวเนี้ยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่แถวนะครับ ผมนี่เดินอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ฝั่งซ้ายสองฝั่งขวาสองนะครับ แต่นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ก็จะมีการปลูกเช่นกันนะครับ ฝั่งโน้นจะปลูกสามแถวนะครับคุณผู้ชมนี่ครับอุ้ยมองไปแล้วสวยนะครับ นี่ ให้มองแบบ ทั้งสองฝั่งนะครับผมจะเดินไปตรงกลางของถนนนะครับ นี่ครับ พอเราดูแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นทิวเป็นแถวนะครับ สวยงามนะครับ แต่ว่าสังเกตว่านะครับใบของต้นยางนานะครับออกจะเป็นเหลืองๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ต้นยางนาอาจจะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่านะครับแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามนะครับ แต่ว่า ภาพที่เห็นก็คือว่าต้นยางนานี่เขาก็เติบโตของเขานะครับ ผมไปถามชาวบ้านมานะครับ ชาวบ้านบอกว่า ปกติแล้วนะครับ ถ้าต้นยางนาอายุ ห้า ปีเนี่ยนะครับ ถ้าปลูกห่างกว่านี้นะครับ หรือว่าปลูกในที่ที่ อุดมสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับ ต้นมันจะใหญ่นะครับเพราะว่า มีชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่แถวนี้นะครับเขา เขาปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นเขานี่ใหญ่มากๆแล้วเขาบอกนะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกครับความคิดของกำนันนะครับ คนก่อนก่อนที่ท่านจะเกษียณเนี่ยนะครับ ท่าน อยากจะปลูกไว้นะครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้มาหาเห็ดนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝนตกแล้วนะครับ โอกาสที่เห็ดจะออกนะครับ ก็มีนะครับ เป็นไปได้ว่าโครงการของท่านนะครับ ตามแนวคิดของท่านนี่ จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นร่องรอยการหาเห็ดนะครับ มีรอยเขี่ยรอยอะไรด้วยนะครับ เอ้แต่บริเวณนี้นะครับ เหมือนกับ จะมีการตายเนาะนะครับนี่มุมนี้นะครับ แต่ว่าข้างหน้านี่ครับ ก็ต้นไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับต้นไม่ค่อยงาม ถ้าเทียบกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฝั่งที่ผ่านมานี่จะงามกว่านะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆสระเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ต้นยางนานะครับ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะครับ ถ้าเขาใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับ สี่สิบห้าสิบ เมตรเลยนะครับ ความสูงของเขานะครับ ความอ้วนนะครับของเขาก็คือสามารถที่จะ อ้วนได้แบบเห็นเยอะๆใหญ่ๆนี่ก็คือ เคยเห็นมาแล้วนะครับ ห้าหก คนโอบนี่ก็มีแล้วนะครับคุณผู้ชม นะครับ อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมไปถ่ายทำมาคลิปหนึ่งนะครับ อยู่ในอำเภอบ้านกรวดนี่แหละนะครับ วัดได้ หกร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ เส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบต้นของเขานะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ โดยเฉพาะแถวๆจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรนี่จะเยอะนะครับ ต้นยางนานะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ สระก็จะมามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก็จะมีการปลูกนะครับ ไว้เป็นแถวเป็นแนวหนีรอบเลยนะครับ พอมาฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็จะมีจำนวนแถวยางนานะครับ ที่ได้รับการปลูกเนี่ย มากขึ้นนะครับ กลายเป็นหกแถวนะครับคุณผู้ชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้นี่ครับเป็นสี่แถวนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเป็นหกแถวนะครับ ความงามนะครับไม่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ แต่มองดูเนี่ยฝั่งนู้นไกลๆหน่อยจะมีความงามกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ ต้นตายก็มีนะครับ ต้นตายก็มีบริเวณข้างหน้านี่จะมีต้นตายต้นหนึ่งนะครับ คนที่ชอบปลูกยางนานะครับคุณผู้ชมครับ ยางนาเนาะอย่างที่ชื่อบอกนะครับ เป็นยางที่ น่าจะปลูกที่นานะครับ เพราะว่า เขาก็ต้องชอบ น้ำด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มัน อยู่ที่สูงนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะเกิดไม่ได้นะครับ เขาเกิดได้ครับ นะครับเขาสูงมากๆเลยนะครับ จากระดับน้ำ แต่ว่าสภาพเขาก็จะ เจริญเติบโตไม่ได้แบบ รวดเร็วนะครับ จะโตช้าหน่อยนะครับ แต่ก็โตนะครับ แต่ก็โต นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพป่าห้าปีนะครับ ป่ายางนา บริเวณนี้นะครับ จะนอกจากยางนาแล้วจะมีต้นประดู่ด้วยหนึ่งต้นนะครับ ครับ น่าจะเป็นประดู่ที่เกิดเองนะครับ น่าจะไม่ได้ปลูกดอกต้นนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในแถวในแนวกับเพื่อนนะครับ เขาก็สูงเด่นขึ้นไปนะครับ น่าจะเกิดก่อนนะครับต้นนี้ เพราะว่าอยู่ที่สวนผมเนี่ยปลูกประดู่ นะครับ แล้วก็ยางนายางนานี่เขาจะโตกว่านะครับ ประดู่นี่จะโตจะโตช้ากว่านะครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมพอผ่านช่วงเมื่อสักครู่นี้มาแล้วนะครับ โซนเนี้ยนะครับ สังเกตว่าดินดินจะต่ำกว่านะ ฝั่งเนี้ยดินจะต่ำกว่านะครับพอดินต่ำกว่านี่ต้นเขาก็จะ ก็จะสวยกว่านะครับ เห็นไหมครับ เป็นทิวเป็นแถวเลยนะครับนู่นเนี่ยครับ อืม น่าสนใจน่าสนใจนะครับ อ่าต้นนี้นะครับอ่าเป็นต้นสะเดานะครับอ่ามามาเกิดอยู่ ตรงทิวแถวยางนานะครับ อาจจะเป็นมีมีการตายเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยมีการนำสะเดามาปลูกไว้แทนนะครับ นี่ครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับ มองไปภาพตรงนี้เนาะครับ มันสวยเลยนะครับ <laughs> แม้ว่าจะปลูกค่อนข้างถี่นะครับ แต่ว่า มันเรียงต้นงามๆอย่างเงี้ยก็ดูก็ มีความสุขนะครับเห็นไหมครับ พอเข้ามาตรงนี้รู้สึกร่มมากกว่านะครับ ความเป็นร่มเป็นเงาเนี่ยจะมากกว่า เพราะเขางามกว่านะครับ และตรงนี้นะครับจำนวนแถวก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับคุณผู้ชม ตอนแรกสี่ใช่ไหมครับ ตอนที่สองเป็นหก ตอนนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแถวครับคุณผู้ชม บริเวณนี้แปดแถวนะครับ อือหือและและช่องนี้ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ ห่างกว่าเพื่อนเลยนะครับสักสี่เมตรเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใครจะปลูกต้นยางนานะครับห้าปีนี่นะครับคุณผู้ชมสามารถดูได้เลยนะครับถ้าคุณคุณถ้าคุณผู้ชมปลูกนะครับในระยะนี้นะครับผลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ความถี่ความห่างนะครับระยะห่างระยะถี่อย่างเดียวนะครับแต่มันยังขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นั้นด้วยนะครับ คุณภาพของดินด้วยนะครับ หลายปัจจัยนะครับที่มันมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นยางนานะครับ ถามว่าสามารถทำให้มัน ต้นยางนาปลูกห่างกว่านี้ได้ไหมปลูกได้ครับคุณผู้ชม ยิ่งห่างเขายิ่งโตเร็วนะครับ สมมุติว่านะครับต้นนี้เราต้องการใช้แล้วเราตัดไปนะครับความห่างระหว่างต้นนู้นนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะมีมากขึ้นนะครับ ตัดสางออกจะช่วยให้ต้นไม้เติบโตนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่โตเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็สามารถตัดสางไปใช้งานได้แล้วนะครับเอาไปเป็น อ่า รั้วนะครับอ่าเป็นรั้วเป็นอะไรเงี้ยนะครับใช้ได้แล้วนะครับไม้เหล่านี้นะครับ เอาไป ทำกระท่อมเถียงนาน้อยนี่นะครับได้สบายๆเลยนะครับนี่ โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับ ไอเนี้ยฝนเพิ่งตกลงมานะครับฝนเพิ่งตกลงมามันก็เลย ค่อนข้างที่จะ นุ่มนะครับเวลาเดินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ มาเดินช่วงหน้าแล้งๆนี่นะครับ ก็จะดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ สวยครับคุณผู้ชมสวยๆนะครับ เอ๊ะผมน่าจะเจอเห็ดเนาะ <laughs> จะเจอเห็ดนี่แจ็คพอตเลยนะครับ เห็ดระโงกนี่จะชอบออกนะครับบางทีก็จะมีเห็ดโคนเห็ดปลวกด้วยนะครับที่เกิดขึ้นใน ใต้ต้นของยางนาครับ บางทีก็จะมีเห็ดน้ำหมากนะครับที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ครับ สวยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ดูดีเลยแหละนะครับ นะครับ นะครับ ปลูกต้นไม้นี่ปลูกไว้ได้ประโยชน์เยอะนะครับ อากาศก็ได้นะครับ เนื้อไม้เขาก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เห็ดก็มีกินอีกนะครับนี่ถือว่า ได้ประโยชน์แบบรัวๆเลยนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ ดูแล้วมันมีความสุขนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่เป็นสระของหมู่บ้านนะครับเป็นที่ของส่วนกลางนะครับ ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ ยอดนะครับสุดยอดสวยๆนะครับ ใครอยากมาชมมาชมนะครับที่ บ้านสายตรีนะครับ สีเหนือนะครับ บ้านสายตรีสีเหนือนะครับ ตรงบริเวณสระน้ำหมู่บ้านนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงของต้นไม้เหล่านี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสิบเมตรกว่าๆนะครับ นะครับ สูงขึ้นไปครับข้างบน เดี๋ยวผมจะส่องหาเห็ดก่อนจะมีหรือเปล่า <laughs> อยากจะเจอเห็ดนะครับ อ๋อมีดอกหนึ่งครับคุณผู้ชมเห็ด มันเห็ดอะไรเห็ดกินได้หรือเปล่านี่นี่มีหนึ่งดอกนะครับ อ่ามีหนึ่งดอกมีหนึ่งดอกแต่ว่ามันมันเกินวัยกินแล้วครับมันมันมันแก่แล้วนะครับ ครับอ่ะ มาถึงอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ มุมนี้เป็นมุมที่ อ่าอยู่บริเวณ ข้างถนนนะครับนี่ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นถนนนะครับ ถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็น สระน้ำนะครับนี่ แล้วก็จะครบรอบใน บริเวณนู้นนะครับหัวมุมฝั่งนู้นนะครับอ่ะมาดูโซนนี้นะครับ โซนนี้ไม่ได้ปลูกเฉพาะยางนานะครับ ปลูกยางนาอยู่สี่แถวนะครับ ส่วนแถวซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ จะเป็นไม้ เหลืองๆดอกเหลืองๆนะครับนั่นก็คือต้นคูนนะครับ นี่ครับ ต้นคูนหรือว่า ต้น ราชพฤกษ์นะครับ ครับมียังมีดอกอยู่นะครับในต้นคูนข้างหน้านี่ครับ นี่ครับดอกของเขาเหลืองงามนะครับ ลองจินตนาการดูเวลาที่เขาออกดอกพร้อมๆกันเนาะเป็นทิวแถวตั้งแต่นู่นนะครับ ไปจนถึงฝั่งนู่นนะครับ คงจะงามไม่ใช่เล่นนะครับโอ้คุณผู้ชมครับ มีกิ้งก่าด้วยนี่นี่กิ้งก่ากิ้งก่ามีกิ้งก่าด้วยขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ เอาละเดี๋ยวเราจะดูกิ้งก่ากันนะครับ ไหนนอกกิ้งก่าไปถึงไหนแล้ว เขาขึ้นมาต้นนี้แหละเมื่อกี้นี่นะครับ น่าจะ ตกใจคนนะครับ แล้วก็ นะครับกระโดดลงมาเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีหญ้าคาเยอะหน่อยนะนะครับ หญ้าคาเยอะเลยนะครับนี่ ก็เห็นมีร่องรอยการตัดนะครับ มีมีร่องรอย เครื่องตัดหญ้ามาตัดอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ความงามของ ต้นยางนาอายุ ห้า ปีนะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะครับ ในในโซน ที่งามๆนี่ก็มีนะครับ ในโซนที่ไม่ค่อยงามก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะถือว่างามนะครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราได้มาเรียนรู้นะครับ มาดูการปลูก ต้นยางนานะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับ ได้รับการ ดูแลนะครับ อย่างดีนะครับ มีการตัด แต่งกิ่งนะครับ อย่างดีจากชาวบ้านนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะได้ประโยชน์นะครับ จากการดูต้นไม้นะครับ ท่านใดที่อยากปลูกก็เรียนเชิญนะครับ ปลูกที่ท้องไร่ปลายนาของท่านเกิดประโยชน์อย่างแน่นอนครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ